บอกกับเพื่อนว่าคล้ายๆไปสอบสัมภาษณ์เราลองไปดูบนเว็บไหมคะ ตุ้มหูยอดฮิตของทุกคนก็ตรวจยังไงคะตรวจไม่เป็นบอกว่าเดี๋ยวเราไปดูกันในห้องนะคะแล้วให้รูดการ์ด แล้วมันไม่ผ่าน สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ivory and Walnut นะคะตอนแรกเนี่ยไม่คิดจะทำ รีวิวเส้นทางการ เข้าช็อปน้องมาแต่ละครั้งแต่ช่วงนี้ดูช่องของคุณเบลไรซ์รีวิวรู้สึกว่า แต่ละครั้งที่เข้าช็อปเป็นประสบการณ์ที่พิเศษของแต่ละคนที่ต่างกันแล้วตัวเองเนี่ยเข้าช็อปมา2ครั้งก็เริ่มลืมประสบการณ์ครั้งแรกแล้วก็อยากจะจำไว้ก็เลยอยากเอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังด้วยแล้วเข้าช็อป Hermes มันก็เป็นประสบการณ์ที่ บอกกับเพื่อนว่าคล้ายๆไปสอบสัมภาษณ์อะเนาะคือไม่ใช่แค่เรามีเงินเราเข้าไปแล้วมีของเขาจะขายให้ก็ต้องดูเคมีระหว่างเรากับ SA ด้วย แล้วเราพอเราก็ตอนเราจะลองหา SA ที่มา work กับเราเพื่อไปหากระเป๋าน้อง quota bag เนี่ยเราก็ไปลองที่สาขาหนึ่งก่อนสาขาแรกเนี่ยจริงเราก็ถ้า SA เขาถูกใจเราเราก็อยากได้เลยนะแต่พอเราเข้าไปเราก็ถามว่า มี ready to wear ชิ้นนี้ไหมคะซึ่งชิ้นที่เราไปถามไม่ใช่ชิ้นแพงนะเป็นชิ้นเบื้องต้นราคาก็ประมาณ 20,000 เขาก็บอกเขาพูดกับเราดีนะคะแต่แค่ไม่มีของให้เขาบอกว่ารุ่นนี้ที่ช็อปไม่มีแล้วถ้าจะเอาลองไปดูบนเว็บไหมคะเพราะที่ช็อปจะเป็นอีกรุ่นนึงซึ่งเราดูแล้วรุ่นนั้นนะไม่เหมาะกับเราแล้วก็ งั้นถ้าบนเว็บไม่รู้ไซส์อะค่ะทำยังไงดีคะเขาบอกว่าอ๋ออย่างคุณน่าจะประมาณไซส์นี้ครับซึ่ง ชุดที่เราอยากได้เนี่ยลองไม่ได้นะแต่ว่าพอมาถึงบ้านก็มาทาบๆดูที่ตัวได้ แล้วเขาก็ไม่ได้ชวนเราซื้ออะไรต่อแล้วก็เขาก็คงมีลูกค้าประจำเยอะอยู่แล้วอะเนาะเพราะว่าช็อปนั้นน่ะก็มีมานานและน่าจะมีลูกค้า VIP ค่อนข้างเยอะ เราก็เลยไปลองอีกช็อปนึงซึ่งช็อปเนี้ยเพื่อนแนะนำว่ามีของค่อนข้างเยอะนะเราก็เลยลองเข้าไปถึงก็ไปถาม ready to wear ตัวเดิมสีเดิมเลยเขาก็บอกว่ารุ่นนี้ไม่เคยเห็นมาที่ช็อปเลยค่ะถ้าอย่างนั้น มันไม่มีจริงๆนะแต่ว่าลองดูสินค้าตัวอื่นไหมคะมีอะไรที่อยากดูไหมเราได้ยินคำนี้เราก็รู้สึกแบบเอ้ยเขาน่าจะเคมีเข้ากับเราระดับหนึ่งเนาะเพราะว่าSA บางที่เขาไม่ถามก็คือไม่ถามจริงๆเลยอาจจะเป็นเรื่องแปลกใช่ไหมคนอยากขายของแต่ว่า SA Hermes เนี่ยไม่ใช่ทุกคนที่จะถามประโยคนี้นะคะแล้วเราก็เลยไปดู ปุ๊บก็ชวนกันมาเรื่อยๆนะคะก็ได้ของมา อันนี้เลยเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะค่อยๆไปทีละ item ว่ามีอะไรบ้างตอนแรกเขาก็ถามเราว่ามีอะไรที่อยากจะดูไหมเราก็บอกว่าอยากดูเข็มขัดค่ะก็ไปลองเข็มขัดซึ่งช่วงที่เราไปอ่ะโชคดีมากมันมีทั้งสีโกแล้วก็สี e-tube ในเส้นเดียวซึ่งสองสีเป็นสีคลาสสิกของ Hermes แล้วเรารู้สึกว่ามันใช้งานง่ายแต่ตอนเราไปลองไซส์เนี่ย SA บอกว่าเอวปกติของเรากับเอวล่างเนี่ยมันจะใช้คนละไซส์กันถ้าใช้เส้นเดียวเพื่อให้ใส่ได้2อันโดยการเจาะรูเพิ่มเนี่ยใส่ออกมาจะไม่สวยแล้วเรายังคิดแต่อยากได้เข็มขัด Hermes ยังไม่ทันคิดว่าจะมาใส่กับอะไร ก็คือความจริงมีกางเกงทำงานที่ใส่ที่เอวล่างแล้วก็ใส่กับเข็มขัดก็น่าจะเข้ากันแต่ช่วงนี้ไม่ได้แต่งตัวแบบคนเข้าออฟฟิศเลยก็เลยยังไม่เอาดีกว่าอยากได้เข็มขัดเข้ากับเอวบนแต่เอวบนก็ยังไม่มีชุดก็เลยคิดว่ารอมีชุดแล้วค่อยไปเซลล์ก็น่ารักมากเซลล์ก็ถามว่าถ้างั้นดูอย่างอื่นเพิ่มไหมคะแล้วก็บอกงั้นขอดูรองเท้าแล้วกันค่ะ รองเท้าที่จะไปดูเนี่ย เราก็ขอดูโอลานเนาะรู้สึกว่าเป็นคู่ basic ของ Hermes แล้วเราเคยลองเมื่อ 6-7 ปีก่อนคือห่างหายวงการแบรนด์เนมไปนานมาก แล้วก็มาดู แล้วทีนี้เราก็ไปดูก็ดูสีตอนแรกดูทรงก่อนว่าเราอะเคยลองทรงนี้รู้สึกว่ามันแบนใส่ไม่สบายแล้วก็บอก SA มันใส่ไม่ค่อยสบายหรือเปล่าคะ แต่ SA ก็บอกลองใส่ดูไหมคะลองใส่แล้วก็เฮ้ยมันสบายขึ้นไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนแบบเล็กน้อยหรือว่าเท้าเราเริ่มชินกับแบบนี้เพราะว่าตอนที่เราไปอะเราก็ใส่รองเท้าทรงนี้แต่เป็นของอีกยี่ห้อหนึ่งไปนะคะก็รู้สึกว่าพวกนั้นก็ใส่สบายดีสีก็ลังเลว่าจะเอาเริ่มที่สีน้ำตาลหรือสีโกเนาะหรือว่าสี E2 ก่อนดีแล้วก็คิดว่าสีที่เราอยากได้มานานตั้งแต่แรกเนี่ยเป็นสีโกก็เลยเริ่มที่โกดีกว่านะคะนี่ น้องน่ารักมากจริงๆนะคะแต่ว่าใส่ไปเนี่ยก็เดี๋ยวจะคอยดูเพราะว่าแอบเห็นว่าคนที่ใส่ไปนานๆนะมันจะเป็นรอยย่นตรงนี้เราก็ไม่อยากให้เป็นเลยเนาะแต่ว่าของซื้อมาใช้ยังไงก็คงเป็นแล้วก็มันเป็นคู่ฮิตจริงๆเหมือนเป็นยูนิฟอร์มเลยอะตอนที่เอาไปทำพื้นรองเท้าเนี่ยช่างก็บอกว่าเราก็เห็นว่าเขามีตัวอย่างให้ช่างก็ถามว่าแนะนำนะคะให้ติดสีที่คล้ายกับขอบตรงนี้ เราก็เห็นว่ามันมีสีน้ำตาลเข้มกับสีน้ำตาลเขามีตัวอย่างเป็นโอลานให้ดูเลยนะแบบมีทั้งโอลานแบบมีทั้งโอลานแล้วก็มีทั้งตัวที่มีส้น เราก็บอกช่างว่าเอ๊ะตรงนี้มันสีน้ำตาลอยากได้พื้นน้ำตาลมากกว่าช่างก็บอกว่ารองเท้ารุ่นนี้ใช้ไปอ่ะแล้วสีมันจะเสื่อมออกมาจะทำให้ไม่ใช่เสื่อมสิสีมันจะถลอกออกมาจะทำให้มันจะคล้ายสีดำมากกว่าเราก็ถามช่างว่าเอ้ยเนี่ยดีจังเลยมีแบบโอลานให้ดูเลยแล้วรุ่นอื่นมีแบบให้ดูไหมช่างก็บอกว่ามีโอลานเนี่ยแหละครับรุ่นนี้คนมาทำเยอะที่สุดเลย นะคะจบไป แล้วเซลล์ก็ถามว่าอยากดูผ้าพันคอด้วยไหมคะ แบบแรกเนี่ยเราก็คิดว่าผ้าพันคอคือส่วนใหญ่อะจะเห็นแบบเป็นซิลค์เนาะผืนเล็กๆเรารู้สึกว่าเราไม่ใช่บุคลิกนั้นเราชอบนะคนที่ใส่อะแต่สำหรับคนที่ใส่เสื้อยืดแล้วใส่ผ้าพันคออะ เราแค่รู้สึกว่ามันไม่ใช่เราแล้วก็บอกว่าไม่ชอบผืนเล็กๆอะค่ะเซลล์ก็บอกงั้นเดี๋ยวลองดูตัวนี้ให้นะคะ นี่ ทาดา ตัวนี้นะคะโอโบน้องเล็กๆน้อย นี่นะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะ มาดูกันนะคะน้องผ้าพันคอ ทาดา เซลก็เอาผืนนี้มาให้เราดู แล้วก็บอกว่าผืนนี้นะคะมันใหญ่ ซึ่ง เราก็บอกว่าแล้วมันพันได้ยังไงบ้าง เขาก็บอกว่านี่ เขาก็พันแบบนี้ให้เราดู ทำเป็นสามเหลี่ยมนะ ซึ่งตอนเช้าให้ร้านเนี่ยเขาพันสวยมากเลย อยากจะไปให้เขาเปิดคอร์สสอน skill การพันผ้าพันคอมาก นี่ แล้วก็เอาอันนี้ไว้ตรงกลาง แล้วก็พันลงมาแบบนี้ แล้วก็พันลงมาแบบนี้เดี๋ยวนะเอาป้ายหลบก่อน นี่ ซึ่งถ้าเราอยากป้ายยังไม่หลบนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอพันใหม่ก่อน ซึ่งเรารู้สึกว่าเป็นลุคที่แบบเวลาเราไปต่างประเทศหนาวๆเราชอบพันแบบนี้ แล้วมันก็ผืนใหญ่ดีเวลาไปนั่งประชุมที่ไหนก็เวลาพกเสื้อสเวตเตอร์ตัวเล็กๆไปมันยับพันออกมาแล้วมันใส่ออกมาแล้วมันก็ดูมีรอยย่นดูไม่ค่อยเป็นทางการ ถ้าเราพันผ้าพันคออย่างนี้เวลาไปนั่งฟังสัมมนาที่ไหนก็ดีแล้วมันก็พกง่ายเราก็เลยสนใจค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าสีนี้เพิ่งมาใหม่เลยนะคะ สีขาวแล้วเราก็ตอนแรกก็เห็นเอ๊ะนี่มันสีครีมหรือเปล่าเธอบอกอันนี้ค่ะเรียกขาว ตอนแรกแต่เราลังเลเพราะเราเป็นคนชอบสีสัน แล้วเราก็บอกว่าถ้างั้นด้วยแล้วไม่ได้เตรียมใจจะซื้อผ้าพันคอด้วยเนาะ ปกติซื้อก็อยากแอบเล็งๆไปก่อนเพราะเป็นคนตัดสินใจไม่ค่อยเก่ง ก็เลยเซลล์ก็เลยหยิบสีเหลืองมาให้ดู ซึ่งพอหยิบสีเหลืองมาให้ดูเนี่ย เราพันแล้วเรารู้สึกว่าสีเหลืองมันใช้ได้แค่เฉพาะบางชุด ก็เลยเอาสีนี้มา เซลล์ก็ถามว่า ดู Fine jewelry ไปด้วยไหมคะ เราไปดูมันมีคู่เดี๋ยวจะ insert รูปให้ดูนะ เป็นคู่ที่ห้อยลงมาสองข้าง ซึ่งแบบ dangle นิดๆ ดูแบบ delicate สวยมาก แต่ตอนนี้เรามีลูกเล็กอยู่ เรากลัวว่าเขาจะแบบมาดึงเนาะ ก็เลยบอกว่ายังไม่สนใจค่ะ ชอบแบบติดหูมากกว่า เอสก็บอกว่าถ้าชอบติดหูดูคู่นี้ไหมคะ เดี๋ยวเอามาให้ดู นี่นะคะ ก็จะเป็น ตุ้มหูยอดฮิตของทุกคนนะคะ เซลก็เอามาให้ดู2สีเลย แกะให้ดูนะ โบพวกนี้มัดสวยเนาะ มัดกับเองไม่รู้จะได้อย่างนี้หรือเปล่า นี่ค่ะ สีอะไรก่อนเนี่ย แต่ตอนให้ดูเขาคิดว่าเขาให้ดูพร้อมกัน2สีนะ นี่เจ้านี้นะคะ มาลอง Go Hardware นะคะ ซึ่งเป็นสีคลาสสิกเลย สวยมาก แล้วก็อีกสีหนึ่งคือเซลล์น่ารักมากอะหยิบของให้แบบปฏิเสธยังไงเนี่ย มันสวยทุกสี อีกอันหนึ่งนะคะ อีกอันหนึ่ง เป็น Rose Gold Hardware เดี๋ยวให้ทายว่าสีอะไร นะคะ ตัวนี้สีชมพูอ่อนค่ะ ซึ่งเรารู้สึกมันสวยมากเลย แล้วถ้าเป็น Rose Gold นะ เขาก็จะให้ care book สำหรับ Rose Gold มาด้วย SA ก็บอกว่าเปิดดูนะคะว่าโอเคไหม แล้วก็ตรวจยังไงคะ ตรวจไม่เป็น เขาก็บอกว่าก็ดูว่าแป้นแน่นหรือเปล่านะคะ แป้นแน่นหรือเปล่านะ แล้วก็ ต่างหูมีตำหนิตรงไหนไหม แล้ว SA ก็ช่วยเราตรวจ ซึ่งเราก็เลยเลือกไม่ถูกค่ะ เอามา2สีเลย ต่อไปนะคะ SA ก็ถามว่า สนใจพวกของไปใส่เหรียญไหมคะ แล้วก็ถามว่าเป็นอะไรคะ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเราไปดูกันในห้องนะคะ แล้วก็เฮ้ยไปเข้าห้องเลยเหรอ ก็มานะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ เดากันถูกไหมเอ่ยว่าเป็นอะไร ตอนแรกเราคิดว่าเขาจะให้เราเป็นคาวี่ ซึ่งก็คิดว่าถ้าคาวี่ก็อาจจะลังเลนะ เพราะว่าเราใช้กระเป๋าตังค์สมบัติมาก กลัวมันน้องจะเลอะง่าย แล้วพอเขาเปิดให้ดูแล้วก็แบบจะปฏิเสธยังไงล่ะเนี่ย สวยอย่างนี้ นี่นะคะ เปิด ให้ดู นี่นะ ตอนแรกเปิดมาอย่างนี้แล้วก็เอ๊ะทำไมสีกระเป๋าแปลกๆ อ๋อไม่ใช่ค่ะถุงค่ะ คิดในใจนะคะ ไม่ได้บอก SA นี่เลย Constant Slim Wallet นะคะ ซึ่ง SA บอกว่าที่เลือกตัวนี้มาให้เรา เพราะว่าเห็นเราบอกเขาว่าเรามีสร้อยคอ ยาวของ Hermes ซึ่งตัวนั้นมันทำมาเป็นสายห้อยน้องนี้ได้ แล้ว SA ก็บอกว่าถ้าห้อยอ่ะมันก็จะ เป็นรอยข้างในเนาะ ตรงนี้ยังไม่กล้าห้อยนะคะ แต่ถ้าคิดว่าห้อยเนี่ยคงหาอะไรมาลองไว้ น้องก็ผอมมากอะแล้วคือเป็นสี Go on Go ด้วย แล้วเราก็แบบชอบมากเลย SA ก็บอกว่าแต่ใส่มือถือไม่ได้นะคะ ณ จุดนั้นคิดว่าถึงใส่มือถือไม่ได้ก็อยากจะเอามาแล้วมาเดี๋ยวมาประยุกต์ใช้เองนะคะ เพราะว่าเราอะเป็นคนเห็น Constant แล้วเห็นคนอื่นสะพายแล้วชอบนะ แต่เรารู้สึกว่า Constant อะมันค่อนข้างหนาไปก็เลยไม่เคยคิดอยากมี Constant แต่พอเป็น Constant Slim Wallet ตัวนี้รู้สึกมันเข้ากับเรามาก แล้วถ้าใครอยากทำซื้อเข็มขัดมานะคะ มาสะพายก็เป็น belt bag ก็ได้นะคะ คือใช้ได้3อย่างเลย เป็น wallet สะพายเป็นกระเป๋าซุปเปอร์จิ๋วได้นะคะ หรือเป็น สะพายเป็น wallet ก็ได้ แล้วที่สำคัญเรารู้สึกว่าคุ้มนะ ก็คือนี่เขาให้ กระเป๋าน้อยมาใส่เศษตังค์ข้างในด้วยแล้วเฮ้ยรู้สึกว่าแค่นี้ก็ถ้าใบนี้อย่างเดียวซึ่งก็ไม่ขายแยกนะคะแต่ว่าใบที่มันเล็กประมาณนี้ก็เป็นหมื่นแล้วอะก็เลยคิดว่าอันนี้คุ้ม นี่ข้างในเป็นอย่างนี้นะคะ ก็มีช่องข้างในอีกที แล้วนี่แหละค่ะแล้ว วันนี้ก็จบไปเท่านี้นะคะอ๋อ SA คนนี้เขาก็น่ารักมากเลยตอนแรกอะเราให้รูดการ์ดไปใบเดียว แล้วมันไม่ผ่าน SA ก็บอกเราก็กลัวเฮ้ย SA คิดหรือเปล่าว่าเราไม่มีเงิน SA บอกไม่เป็นไรค่ะการ์ดไม่ผ่านเยอะมี2ใบไหมคะแล้วก็ให้เขาไป2ใบแล้ว SA เขาก็รูดเสร็จเขาก็เห็นอ้าวใบที่เขารูดให้เราต่ำกว่าเป็นใบที่ถ้ารูดถึงยอดระดับหนึ่งมันจะได้โปรค่อนข้างดีเขาก็เลยเอาการ์ด credit card เราทั้ง2ใบไปวอยให้แล้วก็ทำจนเราได้โปรมานะคะ ก็เลย S คือพวกโปรบัตรเครดิตก็สำคัญนะเรา SA MS เขาก็น่ารักเขาก็เข้าใจดูให้เลย นั่นก็เป็นประสบการณ์การเข้าช้อปปิ้งในน้องหมาในรอบหลายปีนะคะ เพื่อนๆมีคำถามอะไรหรืออยากให้เพิ่มอะไรตรงไหน คอมเมนต์ฝากกันไว้ได้เลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ